ช่วงแรกมากับว่าพบว่าเว็บพงกับฐานก็แนะนำว่าผ่าตัดดีกว่าครับผมว่าครับผมก็โอเคซึ่งก็เลยรับการผ่าตัดก็ดีกับดีขึ้นมาครับสามารถเดินคล่อง ครับผมชำนาญชุติเดชครับ อายุ68 ปี ผ่าตัดชายคลองครับคือจากสะโพกตรง ราวหลวงข้ามมันจะหายไปครับแต่มันตึงทำอย่างพ้นนิดๆดี ช่วงข้อเท้าครับ แต่สามารถเดินได้คล่อง สี่ข้อดีก็คือ อาการเจ็บอาการที่ ช่วงผ่าตัดมันไม่นั่นกับมันไม่เจ็บ มันสะดวกกับคนป่วยหมากับปวดข้าแต่ก็สามารถนอนได้ คือมันไม่กดทับแผลดีขึ้นมากับเพราะว่ามัน จากเมื่อโค้นดาวจากสะโพกหลวงข้ามันก็หรือไม่ไปเรื่อยๆตอนนี้ก็จากรอยเปิดเจ็บเป็น100%ตอนนี้มันยังเลือดประมาณสัก10-15% นะครับ ครับผมว่าผู้ที่เกี่ยวกับกระดูกนะครับผมเขาจะชวนว่ามันมาผ่าตัดจะดีกว่าครับเพราะว่ามันสะดวกดีว่าเดี๋ยวผ่าตัดเดี๋ยวรักษาหมอตามบ้านเดี๋ยววีบเดี๋ยวได้อยู่นะเพราะว่าผ่าตัดจะดีกว่าครับ